กราบสวัสดีมิตรรักแฟนอีซูซุทุกท่านเช่นเคยนะครับอยู่กับแจ็คอีซูซุโปรเทพวันนี้พามาดูรถทำกินกันหน่อยด้านหลังตรงนี้เป็นรถตอนเดียวพร้อมติดตั้งตู้เย็นเสริมช่วงล่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะสเปคกันนะว่าคันนี้เสริมอะไรกันบ้างต้องดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่พร้อมออกรถพร้อมทำกินเลยเนี่ยเบสเสร็จต้องมีเงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวไปเจาะสเปคกันเลยครับ ก็คือในด้านของหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นในโทนของ สีดำนะครับ นะ คือสังเกตง่ายๆครับรถที่เป็นเกรดทำกินเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีดำ นะครับไฟหน้าฮาโลเจน นี่ นะลำแสงของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มๆ นะครับ หล่อนะตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาได้ นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะใส่ นี่นะ เขาก็รองรับในส่วนของการติดตั้งไว้ นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยติดกันสาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบ นะครับลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้ นี่นะนี่นะ ตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ความสูงเนี่ย ภายใน 1.9 เมตรในส่วนของความสูงตู้ภายใน 1.9 เมตรก็จะเป็นความสูงมาตรฐานที่ทำกันบ่อยๆนะครับคือ ความสูงที่มีให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ 1.6 เมตร 1.7 1.8 แล้วก็ 1.9 นะครับถ้าถามว่าสามารถทำ สูงกว่านี้ได้ไหมสัก 2 เมตรเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่ก็ต้องออเดอร์เป็นพิเศษนะครับ เป็นไซส์พิเศษไป แล้วในส่วนของช่วงล่างเนี่ย รับน้ำหนักได้กี่ตันต้องบอกว่าตัวนี้รับได้ประมาณสัก 3 ตัน เสริมแหนบเสริมช่วงล่างเสริมโช้คตรงนี้ รับน้ำหนักได้ประมาณ 3 ตันนะครับด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของเหล็กกันมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นะเหล็กกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผ่านกฎหมายแน่นอนตรงนี้ หายห่วงเลย ในส่วนของแอร์ตัวนี้สามารถทำความเย็นได้ถึง-25 องศานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็ง ไก่ งาน CP เนี่ยวิ่งสบายๆเลยนะครับ แอร์โคเวนะตัวนี้ ก็เย็นฉ่ำๆไปเลยนะครับสามารถปรับตั้งอุณหภูมิได้นะว่าจะเอาลบเท่าไหร่นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ถึง-25นะครับแต่มีไว้ก่อนก็ดีกว่านะครับเราสามารถที่จะปรับได้เลย ตามที่เราต้องการ นะครับ หมุนไปเรื่อยนะครับพาดูไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะก็คือต้องใช้กุญแจในการไขนะครับป้องกันการดูดน้ำมันป้องกันการโจรกรรม นะครับ ในส่วนของตัวท่อเนี้ย มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะเป็นในส่วนของท่อ ระบายน้ำ นะครับ น้ำหยดอะไรต่างๆก็ตรงนี้เลย นะครับคือไม่ต้องห่วงนะว่าช่วงล่างเนี่ย มันจะได้3ตันจริงไหม มันได้จริงๆนะครับดูการเสริมช่วงล่าง เหล็กชัสซีต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการดามกระบะ นะครับคือมันถึงอยู่แล้วนะครับนี่การดามกระบะ คือมันถึงอยู่แล้วนะครับ3ตันเนี่ยมันได้อยู่แล้ว นะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ ตัว ล้อ ตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อกระทะขอบ15นิ้วใส่ยางมิชลิน นะครับเป็นยาง XCB ยางบรรทุกหนักๆเลย มาตรฐานอยู่แล้วที่ใส่กันอยู่แล้วนะครับ หายห่วงมิชลินเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในด้านของการนึบเหนียว เดี๋ยวเซลแจ็คเปิดให้ดูนะครับอ๋อก่อนอื่นเลย นะครับ ในส่วนตรงนี้ไฟต่างๆนะครับ คือ ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนร่วมทางจะ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ปลอดภัยนะครับ ด้านบนก็มี2ดวงนะครับในส่วนของไฟท้ายไฟเลี้ยวด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับ นี่ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลย ช่วงล่างก็รับไหวอยู่แล้วนะครับเห็นไหมโช้ค 1 2 แหนบถ้าลองนับดูว่ากี่แผ่น นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ สบายๆอยู่แล้ว นะครับ3 ตัน เดี๋ยวเปิดให้ดูตู้กันหน่อยนะครับ ว่าความสูง 1.9 เมตรเนี่ยมันประมาณไหนนะ ตัวนี้นะครับคือที่ทำไว้เนี่ย มันสวยงามไหมมันก็สวยงามแหละแต่ประโยชน์ของการใช้งานของเขาเนี่ยคือการลื่น นะครับในส่วนของตัวนี้นะ การลื่นนะครับหลายคนก็เรียกตีนเป็ดหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่จะเรียกกัน แล้วก็สามารถเข้าไปด้านในได้เลย แอร์ตัวนี้นะครับ จะทำงานเมื่อเราสตาร์ทรถ หลักการทำงานของเขานะครับทำงานเมื่อเราสตาร์ทรถ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งอุณหภูมิได้จาก ด้านในนะครับเขาจะมีตัว control ให้อยู่ ก็สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับความสูงที่บอกว่า 1.9 เมตรเนี่ยมันคือยังไงนะครับ เดี๋ยวเซลแจ็คให้ดูนะนี่นะเซลแจ็คสูงประมาณ 173 เซนติเมตรนะครับมี detail เพิ่มเติมหน่อยนะครับ สังเกตไหมว่าด้านข้างเนี่ยจะไม่ได้เรียบไปเลยนะครับเขาเรียกว่าอันเนี้ย แบบตู้คอนเทนเนอร์นะครับคือไม่ได้เน้นเรียบนะเน้นให้มันเป็นลอนแบบตู้คอนเทนเนอร์นะครับพร้อม นี่เลย การระบายนะครับการระบายน้ำที่เซลแจ็คให้ดูเมื่อกี้ มันจะระบายลงตรงนี้ เวลาที่ เราเปิดท้ายเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีอะไรกั้นไว้เนี่ยความเย็นมันจะออกเร็วมาก นะครับจึงต้องมีนี่เลยม่านกั้นนะครับนี่ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนใช้งานง่ายแน่นอน นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันสักเล็กน้อย ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นรถทำกินรถใช้งานนะเราก็จะเน้นใช้งานจริงๆนะครับ นี่ ในส่วนของกุญแจนะครับก็จะมี นี่ดอกหลักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ดอกสำรอง เสียบไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เน้นใช้งานนะครับเป็นกระจกหมุนมือ นะครับหมุนมือนะตัวนี้ไม่ต้องกลัวพังเลยใช้งานกันยาวๆไปเลย นะครับ เบาะหนังสีดำ สามารถปรับได้นะครับปรับระดับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็เลื่อนเอานะครับ แล้วก็ปรับองศา การนั่งนะครับ จอนะครับ นี่ จอตัวนี้พร้อมกล้องถอยก็จะมีระยะเห็นไหมครับเส้นกะระยะบอกเรากล้องชัดเจนนะครับ แล้วก็เซตได้นะว่าเราจะเล่นอะไรนะครับตัวนี้นะ นี่เซตไปเลยนะครับ เมื่อกี้มันเสียงดังแล้วก็ปิดไปนะครับสามารถเข้า ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับมี YouTube ให้ด้วยนี่เลยนะครับในส่วนของการปรับแอร์ตรงนี้นะครับคุณพี่ ดูตรงนี้นะ เนี่ยในส่วนของการปรับแอร์ปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยฟิล์มเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ติดตั้งเป็นฟิล์มของ 3M ให้ นะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้40 60 80 หลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานกลางวันกลางคืนด้วยเนี่ยก็แนะนำเป็น 40% ด้านหน้าแล้วก็ 60% ด้านข้าง นะครับจะไม่มืดมากนะฟิล์มของ 3M นะครับ ตัวนี้ก็มีติดตัวนี้ก็มีการติดตั้งกล้องไว้ให้เป็นอะไรลิ้นวันนี้พันกันดีเหลือเกิน นะครับ โอเค คร่าวๆไปแล้วนะครับ ในส่วนของมาตรวัดเนี่ยหรือว่าเรือนไมล์เนี่ยจะเหมือนกับเกรด S เลย คล้ายๆกันเลยนะครับ Spark 1.9 ติดตั้งตู้เย็น นะครับของโคเวนะเดี๋ยวเซลแจ็คสรุปในส่วนของโปรโมชั่นการดาวน์การผ่อนให้นะครับว่าคันนี้ต้องดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะในส่วนของคนที่สนใจ รถทำกินนะครับเดี๋ยวไปเจาะสเปคการดาวน์การผ่อนกันครับ ไปเลยครับ ในส่วนของโปรโมชั่นการดาวน์การผ่อนตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเซลแจ็คได้ที่ช่องทาง ตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Facebook หรือ YouTube ที่ท่านดูอยู่นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อด้านล่างของคลิป นะครับยินดีมากๆเลยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ